ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปแรกของมื้อนี้ แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวมก่อนเนาะค่ะ ลงสามนอยแล้วจังสิทยอยอาทยอยลงลาวพัฒนาเนาะ อ่าของผลของลาวพัฒนางวดนี้แอดบ่ได้อัพผลเลยเนาะค่ะ ต้องอ่าพี่น้องผู้ที่ติดตามก็จะฮู้อยู่ดอกเนาะว่าแนวทางเฮาเดินยังไดสูตรใดเขาแน่เนาะค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนื่องจากติดธุระหลายอะไรแนวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดก็เลยจะเอามาลงตอนที่แอดลงคลิปใหม่เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของน้องต้าเข้าที่ห้าสิบตรงๆที่ล่างเนาะค่ะ ห้าสิบล่างน้องต้าเข้าต่อกันสองงวดติดสี่สามล่างแล้วก็ห้าสิบล่างเนาะ ค่ะ มีหลายสูตรที่หลุดไปแน่แล้วเนาะค่ะ สูตรได้หลุดแอดจะทยอยเอาออกเนาะค่ะเพื่อว่ามันจะบ่ได้ อ่าทวงมูเนาะค่ะพี่น้องจะได้ จับแบบ สบายใจเพราะว่าถ้าหลุดแล้วก็ต้องเอาออกเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นล่มพี่น้องล่มแห้งแอดอยู่ลางเนาะ อ่าหลายหม่องหลายบ่อนเห็นเพิ่นว่าฝนตกเนาะค่ะ อ่าบ้านแอดก็ อากาศครึมๆอยู่พี่น้องแต่ว่าหันบ่ทันตกเนาะ ลิ้นปล่อยๆมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เศร้าไปแล้วเนาะค่ะ กะหลายหม่องหลายบ่อนก็ว่าน้ำท่วมเนาะค่ะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ผ่านเนาะค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่าน อ่ามันท่วมบ่โดนเนาะค่ะมัน อาจจะเป็นคลองตันคลองหยังหรือระบายบ่ทันเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านสู่ๆเนาะค่ะ ค่ะกับรัฐบาลไทยแอดจะได้ลงก็คือมือนี้คือกันเนาะค่ะขอเวลาจักสองนาทีก่อนเด้อค่ะพี่น้องก่อนจะเข้าสู่แนวทางเพราะว่า เราต้องทำตามกติกาของทาง YouTube เนาะค่ะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ อ่าให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะค่ะเนาะ นะคะ ไปเบิ่งแนวทางของมือว่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนจะเข้าไปไปอ่านไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ค่ะ ไปเบิ่งของแอดเมื่อวานเนาะค่ะพี่น้องเมื่อวาน ของแอดว่างเด่นอยู่ที่ อ่าเลขติดบนล่างเนาะค่ะเลขติดบนล่างที่ ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งมารั่วๆเลยพี่น้องเมื่อวานเนาะค่ะ เจ็ดก็มาห้าก็มามาครบสามนอยเนาะค่ะสำหรับเลขติดบนล่างของ แอดเนาะค่ะก็คือตัวนี้นะคะ โฟกัสของเลขติดบนของเราพัฒนาหลุดไปแล้วสองวันติด ของมือขึ้นวังหันบ่รู้ว่าหลุดบ่แอดยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ นะคะจะเอาลงต่อจากนี้นะคะไปดูที่นอยพิเศษเข้าที่หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งมาสามสี่เลยค่ะพี่น้องลักลอยน้ำเนาะค่ะ นะคะจับคู่ไม่ได้ ของแอดมีแต่ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ ไปนอยปกติสามสี่หนึ่งเจ็ดสี่เนาะค่ะ สามสี่หนึ่งเจ็ดสี่ อ่า เจ็ดมา หนึ่งรอบที่ล่าง ไป วี ไอ พี ห้าแปดห้าหกหกเนาะค่ะ ศูนย์บ่มีเนาะค่ะพี่น้องศูนย์ไม่มีไม่มาไม่เกิดเนาะค่ะ ของเฮามีแต่เจ็ดห้า กับศูนย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ไม่มาไม่มี ไปต่อเนาะค่ะ ขออนุญาตค่ะ มันล่มแอดก็เลยเอาอ่า ที่ร่องเขียนมามาเขาเอิ่นอีหยังบ่ค่ะ นะคะ มาล่องมามาใส่ไว้กระสันมันปิวเนาะค่ะ ของน้องต้าเมื่อวานว่างอยู่ที่สามกับห้าเนาะค่ะ สามกับห้า สาม ไปได้หลักร้อยเทียเดียวเนาะค่ะไปที่หลักร้อยห้าก็แปดห้า มาเทียเดียว มีแต่หาเก่าอีกแล้วเนาะค่ะ เมื่อวานนี่เป็นแนวทางที่ลดเติบหนึ่งอยู่เนาะค่ะ เขา เป็นบางนั่นเท่านั้นของเซียนสารคามเพิ่นว่างเด่นอยู่ที่หนึ่งกับหกเนาะค่ะ หกมาสองรอบที่หกหก หนึ่งมาสี่ห้าห้ารอบเนาะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่หนึ่งไม่มี แปดหนึ่งไม่มีมีแต่หนึ่งเก้า เอามือมันหลุดก็ยังสี่ละค่ะพี่น้องมือมันหลุดเนาะค่ะ อ่าแม้แต่รูดก็ยาก แต่มือว่านนี่ของเซียนสารคามเพิ่น หนึ่งมาที่แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งรูดเมื่อวานนี่พอผิดหวังเนาะค่ะ หกหกไปได้รอบ วี ไอ พี ส่วนของน้องตาได้แปดหารอบเดียวเจาะบ่ได้เนาะค่ะ ของแอดก็ได้เจ็ดสี่รอบเดียวเจาะบ่ได้เนาะค่ะ เขาเฉพาะเด่นเนาะค่ะ แอดโฟกัสไปอยู่ที่เลขติดบนล่างเด้อค่ะพี่น้องนะคะ สูตรนี้ยังเดินยาวๆอยู่ มาได้สามรอบเนาะค่ะมาได้สามรอบ ที่เลขติดบนล่างเนาะค่ะ สูตรนี้ สามนอยสามรอบพี่น้องนะคะ <coughs> สำหรับลาวพัฒนาหลุดไปแล้วเดี๋ยวแอดจะเข้าไปเช็คเบื้องอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ว่า แนวทางของถ้าหลุดฮอดสามงวดแอดต้องเอาออก เดินยาวเป็นได้ก็ต้องเอาออกซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเหตุผลของออกหลุดแล้วต้องเอาออกนะคะหลุดแล้วต้องเอาออก ส่วนแอดจะไปแปลสภาพให้มันเป็นอ่า แก้ไขสูตรมันให้มันเดินต่อบ่จังใด จังว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ จังว่ากันอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ให้พี่น้องแคปที่ละใบเด้อค่ะมันล่ม เดี๋ยวแอดจะให้แคปที่ละใบในมือนี้ว่างเลี่ยงบ่ได้แท้เนาะค่ะ ล่มแห้ง วันนี้แอดจิตวางเลขติดบนล่างอยู่ที่ศูนย์หกสองเนาะค่ะ วิ่งรูดล่อสระอูพอเห็นเนาะค่ะ วิ่งรูด เจ็ดกับเก้าพี่น้อง เจ็ดสี่เจ็ดสองเก้าสี่เก้าสองสามตัวหางเดียวคือเก้าเจ็ดหกเนาะค่ะ เก้าเจ็ดหกพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ เพราะว่า มันจะว่างเลี่ยงให้แคปพร้อมกันสามใบบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดจะลงที่ละใบเอาให้พี่น้องแคปเอาที่ละใบเนาะค่ะ อ่าว่าสั่นก็กด หยุดวิดีโอเนาะค่ะพี่น้องก็เขียนได้เนาะค่ะสำหรับผู้ที่ อ่าแคปบ่เป็นเนาะค่ะ กดหยุดวิดีโอแล้วพี่น้องก็เขียนเอาจังซี่ ค่ะไปที่ของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้าวันนี้วางเด่นที่แปดกับสี่ นะคะ วางเด่นที่แปดกับสี่ แปดศูนย์ แปดหก แปดสอง สี่ศูนย์ สี่หก สี่สอง สามตัวหางเดียวคือแปดสี่สาม แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แปดสี่สามจะมีมาให้เห็นไหมวันนี้เนาะค่ะ นะคะ สำหรับของเซียนสารคามวางเด่นที่ศูนย์กับสอง นะคะจับคู่ก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สองหนึ่ง สองเก้า สามตัวหางเดียวที่เจ็ดศูนย์สองพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ พี่น้องเขามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเด้อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องผู้มีน้ำใจเนาะค่ะเนาะขอให้เฮงให้ปังกับแนวทางเด้อค่ะ กะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สักก้อนเนาะค่ะไว้พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ